เนี่ยโหนี่ขัดไว้ให้แล้วนะ
ครับ เอ้าคันเร่งครับครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม กับผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอ จะสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับผม มีพี่ๆ เอฟ ซี ถามมาครับ ว่าอยากได้เครื่องยันม่าร้อยหนึ่งหนึ่งห้าเนาะ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ชมนะครับ แต่เครื่องนี้นี่ไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่ได้ขายแต่ สภาพโดยประมาณนี้เดี๋ยวผมบอกราคาครับถ้ามีเข้ามาเนาะก็จะตัวนี้นะครับ แล้วก็ อาร์ ที ร้อยยี่ครับร้อยยี่สิบครับ พี่ๆเขาอยากได้ครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังเสียงครับวันนี้ครับพร้อมราคาครับ ก็จะมีพี่ เอฟ ซี ถามผมมาว่า อยากได้ถังน้ำมันสิบเอ็ดแรงเนาะ สิบเอ็ดแรง น่าจะตัวนี้มั้งครับนี่อยากได้อะไรครับ มีนะครับของเก่าหมดครับ ของใหม่นี่ประมาณพันสี่พันห้าครับเห็นเฮีย บอกครับ ก็เบอร์โทรท้ายคลิปนะครับถ้าใครอยากได้อะไรครับก็ขายเหมือนกันครับติดต่อสอบถามได้ครับ เดี๋ยวจัดส่งให้เนาะถ้าอยากได้จริงๆเนาะแต่ถังรุ่นนี้ครับ แต่ จะมีแต่ถังใหม่นะครับถังเก่ายังไม่เข้ามานะครับมีถังใหม่ครับประมาณพันสี่พันห้าครับเฮียเฮียบอกประมาณนี้ครับ ก็ราคาประมาณนี้เนาะ ค่าส่งค่าอะไรเท่าไหร่ก็คุยกันเนาะ เบอร์โทรท้ายคลิปครับสรุปว่ามีเนาะถังน้ำมันครับสิบเอ็ดแรงครับก็จะมีถังนี้นะครับสงสัยถังพี่เขารั่วครับนี่ เป็นถังใหม่นะครับพันสี่พันห้าครับนี่ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คือตัวอย่างครับนี่ประมาณนี้ครับถังครับ ก็จะมีชุดนี้เนาะชุดชุดถังนี่แหละครับ นี่ชุดนี้นะครับนี่ นี่มีประมาณนี้เนาะพันสี่พันห้าครับแล้วก็ เดี๋ยววันนี้ผมรีวิว อาร์ ที ร้อยยี่ครับพี่เขาอยากได้มาครับพร้อมราคาครับนี่ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเนาะ อาร์ ที ร้อยยี่จะอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับนี่ สภาพประมาณนี้เลยครับนี่ตัวยังไม่ได้ขึ้นโครงครับ ก็สภาพประมาณนี้ครับ ตอนนี้เข้าใหม่ครับร้อยสี่สิบครับสวยๆจำๆแล้วครับเพิ่งมานะครับวันนี้ สดๆร้อนๆนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ วันนี้ผมอัปเดตวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ด มกราคมเนาะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อัปเดตใหม่ๆเลยครับวันนี้ครับประมาณนี้ครับเนาะ มีอัปเดตแทบทุกวันครับขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ขอผมมาเนาะ ผมจัดให้ตลอดครับไม่เคยขัดครับประมาณนี้ครับ เนาะ นี่เครื่องนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเนาะ เครื่อง โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ ส่วน แซด ที นะครับฟังเสียงไปแล้วครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ครับโดยคร่าวๆนะครับเนี่ย ไม่ไอไม่ดันพร้อมใช้นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวเนาะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องนี้ให้ฟังเสียงก่อนครับเนี่ย ตัวนี้นะครับร้อยยี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมสตาร์ทให้ฟังครับ นี่เนาะสตาร์ทครับ เสียงก็จะประมาณนี้แหละครับ สตาร์ททีเดียวเลยนะครับ พร้อมใช้ครับร้อยยี่ครับ ร้อยยี่สองหมื่นเจ็ดครับ ส่วนโครงนี่สองหมื่นแปดนะครับ มีราคาให้ทุกคลิปนะครับ ไม่ต้องห่วงครับผมไม่อุบราคาอยู่แล้วครับบอกราคาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคลิปครับ ถ้าใครจะเอาแต่โครงนี่ก็ขายนะครับนี่ สองหมื่นแปดครับ ใครชอบแต่โครงนะถ้าใครชอบแต่เครื่องก็ขายเหมือนกันครับสองหมื่นเจ็ดพันนะครับร้อยยี่ครับ สภาพประมาณนี้แหละครับก็จะมีอีกเครื่องครับนี่ ตัวนี้ยังไม่ได้ลกยกลงนะครับเนี่ย ราคาเดียวกันครับสองหมื่นเจ็ดครับ ส่วนนี้เข้าใหม่ครับ อันนี้ถือว่าผ่านเนาะสตาร์ททีเดียวโอเคเนาะ เดินเบาเดินอะไรปกตินะครับไม่ไอไม่ดันครับพร้อมใช้ครับ ตัวนี้ถือว่า จบๆเลยครับ ใส่วิ่งย่ำนงย่ำนาเนาะ ลาก มันลากอ้อยลากข้าวโพดไปขายเนาะสุดเลยครับต่อมาจะเป็นรุ่นนี้ครับ ใหญ่เลยครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับใหญ่เลยนะครับร้อยสี่สิบครับ นี่ตัวนี้เข้าใหม่นะครับเนี่ยใครอยากได้ครับ นี่ สภาพนี้เลยครับสามหมื่นสามพันนะครับเนี่ย เพิ่งเสร็จเลยครับ มาแล้ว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  มาแล้ว ตัวคู่กันนี่โอ้น่าสงสารมากครับมาหวัดดีจ้าตัวนี้ตัวเมียค่ะ หวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าก่อน อืมอืมอืม ตัวนี้สามหมื่นสามนะครับเนี่ย สวยๆแบบนี้นะครับ ร้อยสี่สิบครับสามหมื่นสามครับตัวนี้นะครับเนี่ย ทำเพิ่งเสร็จเลยครับเอามาโชว์หน่อยครับโชว์หน้าร้านหน่อยครับ เนี่ยประมาณนี้ครับสภาพครับ เหมือนกันครับไม่ไอไม่ดันครับพร้อมใช้ครับ ก็จะมีร้อยหนึ่งหนึ่งห้าเนาะยันมาครับ ก็มีอยู่นะครับ เห็นพี่พี่ เอฟ ซี อยากได้เนาะ เดี๋ยวผมรีวิวตัวนี้ก่อนครับสามหมื่นสามครับ สติกเกอร์ครบครับลองเรียบร้อยครับ ใช้งานจบๆแน่นอนครับอะไรหนู ตามทำไมจ๊ะ ไม่เอาลูกไม่เอานั่งลงนั่งลงจ้ะอืมอืมอืม นั่งลงจ้ะ สามหมื่นสามพันนะครับตัวนี้ครับนี่ประมาณนี้นะครับสภาพประมาณนี้เนาะ ส่วนหนึ่งหนึ่งห้าเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูหนึ่งหนึ่งห้าครับ ตัวนี้นะครับยันมาครับ แต่ตัวนี้เครื่องไม่ผ่านนะครับ ยังไม่ได้ขายครับถ้ามีเข้ามาเดี๋ยวผมมารีวิวให้เนาะแต่ราคาหนึ่งหนึ่งห้านี่จะอยู่ที่เดี๋ยวผมดูราคาก่อนนะ ยันมาหนึ่งหนึ่งห้าสองหมื่นสองนะครับ สภาพประมาณนี้เลยครับสองหมื่นสองครับแต่แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับไม่ได้ขายครับเพราะว่าเครื่องไม่ผ่านครับ สองหมื่นสองครับเนี่ย เนาะเห็น พี เอฟ ซี เขาอยากได้เนาะเดี๋ยวถ้ามีเข้ามาใหม่นี่ผมจะรีบมารีวิวให้เลยครับ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ขายครับเครื่องไม่ผ่านครับ เนาะ ขออภัย พี เอฟ ซี ด้วยครับถ้ามีเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะรีบมารีวิวให้เนาะ ส่วน อี ที นี่จะมีอยู่สามรุ่นสามแบบครับ ก็จะมีแปด แปดแรงเนาะ แปดแรงเก้าแรงครึ่งสิบเอ็ดแรงครับราคาจะต่างกันไปนะครับ แปดแรงจะอยู่ที่หมื่นสี่นะครับเนี่ยสภาพประมาณนี้ครับ เก้าแรงครึ่งหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับสิบเอ็ดแรงสองหมื่นสองครับนี่ ราคาประมาณนี้ส่วนตัวโน้น แปดจุดห้า ครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทครับหนึ่งหมื่นบาทถ้วนครับ ใครอยากเอาไปใช้ก็เอาไปใช้ได้ครับไม่ไอไม่ดันครับพร้อมใช้นะครับนี่ยันมามีตัวเดียวครับนี่ ตัวที่ว่า แปดจุดห้า ครับหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ตัวหนึ่งร้อยหกสิบครับตัวใหญ่ๆตัวโน้นนะครับ ถ้าใครชอบความแรงก็ตัวนี้ได้ครับ ส่วน แซด ที หนึ่งห้าห้า ครับ ยังรอเจ้าของอยู่นะครับใหม่ๆแบบนี้ครับ สามหมื่นแปดพัน นะครับ สามหมื่นแปดพัน ครับ ลองเรียบร้อยครับไม่ไอไม่ดันครับพร้อมใช้ครับ นี่ ไม่ได้ทำโชว์เฉยๆนะครับโอ้ อะไรลูก ดูครับโอ้โห ติดผมมากเลยครับนี่ ดูครับโอ้โห ตามทุกที่ครับนี่สามหมื่น สามหมื่นแปดพันนะครับนี่ตัวนี้พร้อมใช้ครับ ไม่ไอไม่ดันครับนี่ ผมสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ พี พี เอฟ ซี ก็ตามไปดูคลิปเก่าๆได้ครับ เพราะว่าผมลองแทบทุกเครื่องครับร้อยสี่สิบ อาร์ ที ร้อยห้าสิบห้าเนาะผมสตาร์ทเครื่องมาแล้วครับผ่านทุกเครื่องครับ สำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะมีรถใหม่ๆนำเข้ามาเรื่อยๆครับถ้าไม่ติดตามไว้นี่ไม่เห็นแน่นอนครับฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้รับเห็นรับ รับชมก่อนใครนะครับจะได้เห็นคลิปก่อนเนาะ ถ้าไม่กดกระดิ่งไว้นี่จะหายากหน่อยครับเพราะว่า เนาะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจผมแฮกบ่าวดอยเนาะ สามหมื่นแปดพันนะครับตัวนี้ครับผ่านครับ ส่วนตัวนี้ร้อยยี่ครับจะมีอยู่หลายเครื่องอยู่ครับสามสี่เครื่องครับก็สองหมื่นเจ็ดพันนะครับมาเลือกเอาได้ครับ เห็น พี่เขาอยากได้ไงครับตัวนี้ผมก็เลยมารีวิวให้เลยครับ ส่วนถังน้ำมันนี่ร้อยสิบนี่จะอยู่ที่ประมาณพันสี่พันห้านะครับราคาประมาณนี้ไม่รวมส่งนะครับ ถ้าส่งนี่ก็จะน่าจะราคาอีกอย่างครับ เพราะว่าเห็นเฮียบอกเนาะ ทางร้านเฮียยังมีบริการจัดส่งนะครับ ในเขตเนาะจัดส่งฟรีครับถ้าไกลมากก็ ถ้าไม่ไกลมากก็ขอค่าน้ำมันครับประมาณนั้นนะครับ ว่าเป็นลูกค้าเฮียเนาะบริการอยู่แล้วครับถ้าใครอยากได้ครับ แถวแถวอำเภอพบพระนี่มาได้ครับ คุยกันได้ครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับนี่ยกขึ้นยกลงให้พร้อมครับ นี่ร้อยสิบครับ สองหมื่นหกครับนี่ตัวนี้ครับสองหมื่นหกครับ สวยๆแบบนี้นะครับนี่ ไม่ไอไม่ดันนะครับพร้อมใช้ครับ ตัวไหนไม่ผ่านไม่ได้ขายนะครับขายแต่ตัวแบบพร้อมใช้งานครับตัวโน้นก็ร้อยยี่สิบครับนู่น ร้อยยี่สิบมันมีประมาณสี่ห้าเครื่องครับส่วนเก้าสิบนี่ จะอยู่ที่สองหมื่นนะครับตัวนี้แหละครับมีอยู่สองเครื่องครับ สองหมื่นบาทถ้วนครับนี่ตัวนี้แหละครับ นี่ใครชอบสเปคไหนแรงเท่าไหร่ก็มาดูกันได้ที่ร้านครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดครับ เปิดบริการตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับประมาณนี้เนาะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มาดูได้ครับเบอร์โทรท้ายคลิปครับและที่อยู่ครับ ส่วนนี้จะเป็นร้อยยี่เหมือนกันครับร้อยสิบกับร้อยยี่เยอะครับนี่ อันนี้ร้อยสิบครับ สีแดงๆครับอันนี้ออกสีส้มๆเนาะ ตัวนี้ออกสีส้มๆก็สวยดีเหมือนกันครับร้อยสิบครับ อันนี้ก็ร้อยยี่ครับโอ้เยอะครับร้อยสิบร้อยยี่ครับมีประมาณนี้ครับ ส่วนนี้พี่ใหญ่ครับสี่หมื่นห้าครับนี่ ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ ซื้อไปนี่จบแน่นอนครับไปปั่นน้ำใส่รถการเกษตรเนาะ ที เอฟ ร้อยหกสิบครับสี่หมื่นห้าครับ เห็นพี่เขาถามมาเยอะมากครับอยากได้เครื่องตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมรีวิวให้ครับประมาณนี้ครับ นี่สี่หมื่นห้าครับ มาเอาไปใช้ได้เลยครับดูครับ สีสันเก็บให้หมดครับทุกจุดครับ สายพงสายพานใหม่หมดนะครับนี่ นี่สวยแน่นอนครับรับประกันครับเอาไปใช้งานได้แน่นอนครับ นี่ประมาณนี้ครับส่วนนี้จะร้อยสี่สิบครับ นี่ร้อยสี่สิบจะมีอยู่สองสามเครื่องครับ ก็ออกไปเยอะเหมือนกันครับ ปกติ แต่ก่อนนี่โอ้โหเยอะมากครับ มีประมาณสิบกว่าเครื่องครับ อันนี้เหลือน้อยแล้วครับสามสี่เครื่องก็พอได้เลือกอยู่ครับ มีห้าเครื่องครับหนึ่ง หนึ่งสองสามห้าเครื่องแล้วครับ เพิ่มมาหนึ่งเครื่องครับ ก็จะมีหนึ่งสองห้าครับยังอยู่นะครับเนี่ย สองหมื่นเก้าครับเนี่ยตัวนี้ครับเนี่ย ประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ร้อยสิบครับ ก็มีเยอะเหมือนกันครับ ส่วนโน่นร้อยสี่สิบครับสามหมื่นสาม โน่นไปอีกหนึ่งห้าห้ามีสองครับ เหลือน้อยเหมือนกันครับหนึ่งห้าห้าครับ ถ้าใครยังไม่ถูกใจก็ รอชมล็อตใหม่เนาะเข้ามาเรื่อยๆครับ ดูจนถูกใจนะครับ แล้วค่อยซื้อเนาะ ก็ผมก็จะรีวิวประมาณนี้แหละครับ อัปเดตเรื่อยๆเนาะ ประจำเดือนมกราครับผม ถ้าใครอยากได้ก็มาดูได้ที่ร้านครับ ส่วนเป็นชุดก็จะเหลืออยู่สามชุดนะครับเนี่ย นี่ จะมีร้อยยี่ร้อยสิบแปดจุดห้าครับ ส่วนโครงโน่นจะสองหมื่นนะครับเนี่ยสยามพัฒน์ เอส ซี หนึ่งสามหนึ่งครับสองหมื่นครับ ส่วนหัวนี่หมื่นสี่ครับเนี่ย อันนี้สองหมื่นแปดครับ ส่วนเครื่องร้อยสิบครับอันนี้ร้อยยี่ครับ อันนี้สองหมื่นหกอันนี้สองหมื่นเจ็ดครับ โครงนี่สองหมื่นแปดเท่ากันครับโครงโน่นนี่สองหมื่นครับนี่ประมาณนี้เนาะรีวิวคร่าวๆครับ ขอให้พี่ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาผมก็รีบเลยครับ จัดให้ตลอดครับไม่ช้าครับถ้าผมว่างนะครับ บางทีผมส่งของผมก็ไม่ได้มารีวิวนะครับต้องขออภัยด้วยครับ บางทีตอบคอมเมนต์ช้าก็ไม่ต้องน้อยใจครับ เพราะว่าผมตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วครับ บางทีก็ช้าหน่อยเนาะถ้าผมได้ส่งของเนาะ บางทีสบโอกาสผมได้มานี่ก็รีบมารีวิวให้เลยครับ ส่วนโครงนี่หมื่นสามนะครับ อะไรเยอะแยะครับมากมายครับอยากได้อะไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับหรือเข้ามาดูที่ร้านเฮียได้ครับ หรือติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรได้ครับ มีหมดทุกอย่างครับนี่อยากได้อะไรครับดูไว้ครับ พวกเทนโครงเทนเครื่องก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน ครับ สองพัน กว่าๆนี่แหละครับ ผานธงผานไถครับล้อเหล็กหรือไม่ว่าจะเป็นโอ้ เยอะแยะมากมายครับอะไรครับโน่น เครื่องหยอดข้าวพงข้าวโพดครับอยู่ที่สองสามพันครับประมาณนี้เนาะ นี่ ส่วนเครื่องจะบางตาไปเยอะแล้วครับเนาะ ส่วนเบอร์โทรประมาณนี้แหละครับ นี่ผมพาเบอร์ดูเบอร์โทรท้ายคลิปครับมีทุกคลิปพร้อมราคาครับนี่ สายชนเจริญการเกษตรครับ เครื่องยนต์ราคาถูกที่สุดที่สุดมือสองสภาพดีครับ บ้านห้วยนกแลครับอำเภอพบพระจังหวัดตากศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สาม หกครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ พี พี เอฟ ซี ครับรอชมคลิปใหม่ได้เลยครับรออัปเดตเครื่องเข้าใหม่ครับถ้ายังไม่ถูกใจเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ